ไวไวสืบสานประเพณีครั้งนี้พามาสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาโคราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องานว่าแสงเทียนแห่งธรรมงามล้ำเมืองย่า เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชา ประเพณีงานบุญใหญ่ที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน การแห่เทียนพรรษาเกิดขึ้นจากในอดีตเมื่อพระสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดหรือกลางป่าเขาในตลอดฤดูฝน ท่านจะไม่มีไฟฟ้าใช้ ชาวบ้านจึงช่วยกันหล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้นมา เรียกว่าเทียนพรรษา ซึ่งในสมัยก่อนเราเชื่อกันว่าการได้ร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษาจะมีอานิสงส์แรงกล้ายิ่งกว่าบุญไหนๆ ทำให้เกิดสติปัญญามองเห็นธรรม เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบ ประดุจแสงสว่างของดวงเทียน เพราะเป็นการถวายเทียนพรรษาให้กับภิกษุสามเณร ได้ใช้จุดเพื่อส่องแสงสว่างยามค่ำคืน ซึ่งงานนี้ไวไวได้สนับสนุนขบวนแห่เทียนพรรษาของวัดเดิมอำเภอพิมาย และจัดตั้งบูธไวไวไว้หลายจุด เพื่อให้ความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยว และผู้ร่วมขบวนทุกท่าน เพราะเราเล็งเห็นถึงความสำคัญ และอยากร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย ที่มีสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ซึ่งขบวนของวัดเดิม ปีนี้จัดทำเทียนพรรษาที่มีความวิจิตรประณีตในลายที่แบ่งออกเป็นสัดส่วน โดยในส่วนของต้นเทียนจะเป็นลายที่อัญเชิญพญาครุฑและอัญเชิญดอกบัว เพื่อสรรเสริญเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวด และในช่วงกลางรถเทียน เป็นการแสดงให้เห็นในส่วนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์โดยมีความตั้งใจอยากจะให้ประชาชนได้รู้ถึงพระพุทธศาสนาและอริยสัจสี่ เป็นการแกะสลักเทียนที่มีความวิจิตรประณีตตามแบบฉบับคนไทย ลายไทย วิถีไทย
สำหรับเทียนพรรษาโคราชนะครับก็เทียนพรรษาจะมีทั้ง แกะสลักแล้วก็ติดพิมพ์อยู่ในขบวนเดียวกันและอยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวพุทธทุกคนนะครับที่สนใจมาเที่ยวชมเทียนพรรษาที่จังหวัดนครราชสีมาของเราทุกๆปีนะครับเราจัดยิ่งใหญ่กันทุกปีครับผมปีนี้ก็ขอขอบคุณบริษัทไวๆนะครับที่มาร่วมสนับสนุนประเพณีไทยให้กับ เทียนพรรษาวัดเดิมได้ออกสู่สายตาประชาชนก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณบริษัทไวๆนะครับที่มาร่วมการสืบสานประเพณีให้อยู่คู่ชาวพุทธต่อไปครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะทำขึ้นเพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย และส่งต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น เหมือนกับไวๆที่มีมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี และเราจะมีทุกวันนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีทุกคนคอยสนับสนุนและบอกต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นเช่นกัน ที่ต่อไปทางไวไวจะพาไปสืบสานประเพณีที่ไหนอีก สามารถติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube ไวไว